ทริปวิ่งมาราธอนที่ประเทศ faroe islands ครั้งนี้เรามาทั้งหมด 8 วันครับ เราก็ต้องวางแผนขับรถดีๆนะฮะ เพราะการข้ามไปข้ามมาระหว่างเกาะมันจะมีค่าใช้จ่ายนะ นอกจากจะใช้เรือเฟอร์รี่ ยังมีการขับลอดอุโมงค์ใต้ทะเลที่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้นะครับ โดยอุโมงค์เนี่ยก็จะมีระบบกล้องจับเลขทะเบียน และคิดค่าผ่านทางรวบเป็นรายเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเช่าก็จะสรุปยอดกันตอนที่เราคืนรถครับ เมือง Klaksvík นะฮะเป็นเมืองใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศรองจากเมืองหลวงนะครับ มันน่าทึ่งตรงที่ว่าประเทศที่มีประชากรเพียง 50,000 กว่าคนเนี่ยจะมีสนามกีฬาใหญ่โต มีไฟสปอตไลท์สูงตระหง่าน มีระบบถนนหนทางเชื่อมระหว่างเกาะด้วยอุโมงค์ใต้ทะเลยาวเป็น 10 กิโลเมตรเลย หรืออุโมงค์ที่ทะลุภูเขาหินสูงๆหลายแห่งนะครับ สัญญาณมือถืออินเทอร์เน็ต high speed ที่นี่มีครอบคลุมเกือบทั้งเกาะนะครับ ประเทศนี้เขารวยมาจากไหนกันนะ
ให้ทายว่ากิจกรรมในช่วงเย็นของวันนี้ที่ประเทศ faroe islands เราทำอะไร เก่งมากครับเรามา hiking hike เช้า hike เย็น hike ตลอดเวลา
ที่พักใน Faroe Islands จะมีโรงแรมแค่เมืองใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ เราเลือกเช่าบ้านแบบ Airbnb เนาะ เพราะว่าบางเมืองมันหาโรงแรมไม่ได้ แล้วเราก็อยากได้บ้านที่มีเครื่องซักผ้า มีครัวไว้ทำอาหารด้วย มีหลายมื้อเลยที่เราทำอาหารเองนะฮะ นอกจากประหยัดแล้วก็ยังถูกปากด้วยครับ
หลังจากที่เราเจอขุมทรัพย์ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่เราก็รู้สึกว่าการทำอาหารกินเองถูกกว่าเยอะเลย แซลมอนหอมมาก
ประเทศนี้รักสิ่งแวดล้อมกันมากนะฮะ เวลาเราไปซื้อของตามร้านหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ก็ต้องพกถุงผ้าไปเอง หรือแม้แต่เวลาซื้อนมก็ยังจะต้องกดนมจากตู้โดยใช้ขวดแก้วรีไซเคิลเลยฮะ
อันนี้เป็น loop hike 30 นาทีบนเกาะ Kunoy <laughs> Kunoy ส่วนอันเกาะข้างหลังนี้ Kalsoy Kalsoy นะฮะ หลังจากเอารถมาเข้าคิว 2 ชั่วโมง เราก็ได้ขึ้นเฟอร์รี่ไปเกาะ Kalsoy แล้วนะครับ เมื่อเช้าเราอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ แล้วก็ Kunoy
นี่เราข้ามมาฝั่ง Kalsoy
เรานั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามมาที่เกาะ Kalsoy นะครับ แล้วก็ขับไปทางเหนือของเกาะไปที่ Kallur Lighthouse
โอ้ เห็น lighthouse แล้วนะฮะบนนั้น การมาเกาะ faroe islands นะฮะ hiking เป็นกิจกรรมเดียว ที่คุณสามารถทำได้ เพราะอย่างอื่นไม่มีอะไรให้ทำครับผม
ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีหลุมศพของเจมส์บอนด์นะฮะ ในหนัง 007 ภาคสุดท้ายนะฮะ No Time to Die ก็ถ่ายทำบนเกาะ Kalsoy นี้นะครับ ภาพสุดท้ายก่อนเจมส์บอนด์ตายก็ยืนอยู่บนหน้าผานี้นะครับ เขาก็เลยทำเป็นหลุมศพขึ้นมากลายเป็นจุดท่องเที่ยวเพิ่มได้อีกหนึ่งแห่งสำหรับประเทศนี้ฮะ ความเห็นส่วนตัวผมนะคือการมา hike ที่ Kalsoy เนี่ยผมให้เป็นไฮไลท์เบอร์หนึ่งของที่ท่องเที่ยวในประเทศ faroe islands เลย แล้วเราก็มาถึง Tórshavn ครับ เมืองหลวงของประเทศ faroe islands ประชากรเกินครึ่งอาศัยอยู่ใน Tórshavn นี่แหละ ฤดูท่องเที่ยวของ faroe islands คือช่วงฤดูร้อนนะครับ อากาศใน faroe islands แปรปรวนมากๆ ฝนตกเกือบตลอดทั้งปี แต่บางทีฝนตกอยู่เดี๋ยวก็อาจจะแดดออก บางทีก็อาจจะมีหิมะก็ได้นะครับ แม้ในช่วงฤดูร้อนก็ตาม แล้วก็เมฆเยอะลมแรงมากๆ ดังนั้นใครจะมาเที่ยวก็เตรียมเสื้อผ้ามาให้ครบทุกแบบนะครับผม สกุลเงินที่ใช้ของประเทศนี้เป็น Faroese Krona นะครับ หรือว่า Danish Krone ก็ได้ อัตราแลกเปลี่ยนจะเป็น 1 ต่อ 1 เสมอนะครับ แต่ทุกที่ใน Faroe Islands ก็รับบัตรเครดิตก็ถือว่าง่ายมากๆ แทบจะไม่ต้องพกเงินสดเลยฮะ เราไปรับบิบงานวิ่งชื่อ Tórshavn Marathon นะครับ จัดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมือง Tórshavn เล็กๆ ง่ายๆครับ Yep, from Thailand. พอรับบิบเสร็จเราก็ขับรถรีวิวดูเส้นทางวิ่งนะฮะ
นี่เป็นการขับรถรีวิวเส้นทาง Tórshavn Marathon นะฮะ เนินเยอะไปไหน
สัญญาว่าในคลิปหน้าเราจะได้วิ่งมาราธอนกันแล้วล่ะ